วันสวัสดีครับพวกเราเด็ก
สวัสดีครับ Next
ครับผม
เสียงใจอ่อยหน่อยเพราะวันนี้คือทั้งวันเลยเหมือนกัน
แต่วันนี้ก็เดินสายตั้งแต่เช้าเลยครับพี่แต่ว่า
เพราะว่าเราไฟดับไงต้องเดินสายไงเลย
โอ้ยแต่เมื่อเช้าสายจริง
เอา
ไม่ใช่เพราะว่าเรามาถึงตรงแยกอโศกใช่ไหมฮะแล้วมันเกิดอุบิเหตุขึ้นตรงที่รถติดมากแล้วเราต้องนั่งวินกันเพื่อที่จะไปเดินสายฮะก็เลย
รถติดมาก บอกเลยว่าเมื่อเช้าเนี่ยสนุกสุดๆเลย การที่เราต้องเดินขึ้น วินมอเตอร์ไซค์
ใช่
เสียงดัง
เฮ้ย
ใช่ครับผม
พูดได้ฮะ
ติดพูดอะไรวะ
ก็
พูดไปแล้ว
น่าจะมีคนน่าก็คือ
โอเคเขาพูดไปแล้ว ถ้ามีคนเห็นแล้ว
เห็นแหละโอเคครับ
อ่ะวันนี้ เป็นถือว่าเป็นการรวมตัวในรอบกี่เดือนคะที่ออกมาเจอแฟนๆ
โอ้ย เกือบ10 ปีแล้ว
ไม่นาน
ยัง
โอ้โห
ไป ไม่ครับผมก็อยากจะบอกว่าแต่แบบว่าจริง ๆ แล้วต่อตอนอยู่หลังกล้องอ่ะเราก็มารวมตัวกันบ่อยเพราะว่าเราต้องมีการซ้อมด้วยมีการแบบทำอะไรแบบหลายๆอย่างครับผม
ใช่
แต่ว่า ออกมาเจอ
แฟนๆก็เพิ่ง
ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
คือครั้งล่าสุดก
Power Music
็
เฮ้ย ไม่ใช่มิลเล่
อุ้ยขนาดลืมเลยเหรอ
มิลเล่ไม่เหรอ
นานไหม
มิลเล่
มิลเล่ครับมิลเล่ครับ
อ๋อ ใช่ครับ
มิลเล่เซนทรัลเวิลด์ เป็นเดือนแล้วเป็นเดือนแล้ว
โอ้เป็น
คือ
เป็นเดือนละ
เดือนแล้ว
เดือนเป็นเดือน
ใช่ใช่
เพราะโดยปกติไม่ค่อยได้ครบวง
ครับผม ฮะไม่
เป็นวงที่ไม่
ไม่
ค่อยได้ครบวงเลยนะ
ใช่เพราะว่าตอนซ้อมเนี่ยทุกคนก็ต้องหาเวลาแบบว่ามาซ้อมแล้วก็จะมีบางวันที่แบบ
ใช่ครับ
ต้องครบจริงๆอะไรก็เราก็จะมีวันนั้นอยู่ในวันสองวันสามวันเลยครับแต่นอกนั้นทุกคนก็จะแยกย้ายมา
อ่าใช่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 
ซ้อมเพราะทุกคนติดงานเพราะคนละเวลากันก็เลยจะแบบต้องแบ่งแบบนี้เพราะทุกคนก็มีซีรีส์มีคู่มี
อืม
วงอีก มีภาระต้องรับผิดชอบเยอะทุกคนก็เลยต้องแบบสู้ๆ
แฟนๆถามเยอะไหมคะ ว่าแบบว่าจะรวมตัวกัน
ช่วงที่เราหายกันไปอะไรเงี้ย
กี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแฟนๆจะไม่ได้ถามว่าเมื่อไหร่จะรวมตัวกันแต่ว่าส่วนใหญ่จะถามว่าแบบช่วย spoil เพลงใหม่หน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ครับผมซึ่งพวกผมโล่งแล้ว
อ่า
โล่แล้ว
จริงๆพวกผมโล่งโล่งมาก
คือเก็บความลับมานาน
ใช่
จริงๆอ่ะ
จริงๆได้ความมี 10เพลงนี่
พวก
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ไม่ใช่อันนี้พอเพลงสองปุ๊บจบแล้ว
เราแบบ heat เลยเริ่ม heat นะ
ใช่ใช่แบบ
ฮะ
เราเริ่ม heat
ตอนนี้มันเริ่มร้อนเพราะอากาศ
อย่ามา skinship ได้ปะ
เออมัน
อุ้ยขอโทษครับ
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยนี้เราโปรโมทเพลงสองอยู่ ใช่ไง
สรุปคำตอบคืออะไร
เอาไม่มีอะไรฮะอันนี้แบบเป็นโค้ดลับเป็นโค้ดลับเป็นโค้ดลับ
คือ ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดกลับไปย้อนดู ไลฟ์ที่เราโปรโมทเพลงไปจะมีโพสอะไรบางอย่าง
เราแนบชิด
ใช
อ่าฮะ
่
ใช่คือทุกคนสามารถแบบว่า
มันต้อง
เราแนบชิดกันนะ
คือทุกคนสามารถแบบย้อนฟังได้หรืออะไรเพราะว่าเรามี spoil หรือกิมมิคต่างๆให้ทุกคนแบบได้ทำได้เห็นอะไรมากขึ้นมากกว่าเพราะตอนนี้มันก็มีหลายๆอย่างที่เราทำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนแบบว่า สู้ๆครับ
สุด
อ่ะวันนี้มีโชว์ไม่โชว์ให้
แรก
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยเออมีโชว์ให้ดูด้วยเพลงไป
อ๋อใช่ครับผมก็จริงๆอะครับผมก็เราก็อยากจะบอกว่าเราก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นตั้งแต่เช้าแล้วครับผมเพราะว่าตอนที่เราไปเดินสายเป็นไลฟ์สดด้วยอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าพอมางานนี้ก็เดี๋ยวก็เป็นร้องถ้าอยากที่จะฟังจัดเต็มอีกเดี๋ยวเราก็จะมีแบบว่าหลายๆ
ค่ะ
stage ให้ดูอีกครับสำหรับซิงเกิลสองใช่ครับ
อ่า
ใช่
เมื่อกี้ก็
เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนิดหน่อย
ใช่ครับ
แต่ว่านี่คือต้องขอบคุณทางสยามเซ็นเตอร์มากๆเลยครับที่ชวน
ไม่ได้เผ็ดมาก
ใช่
เรามางานนี้เพราะว่าทำให้เราได้โชว์กับโชว์เพลงนี้กับแฟนๆครั้งแรกเลย
ใช่ครับผมใช่
ได้โชว์ไวด้วยครั้งนี้
หลายๆคนก็เริ่มร้องได้แล้ว
ใช่
ส่วนเรา ก็ร้องได้แล้วเหมือนกัน
ก็ไว้เดี๋ยว
เราลองได้ยังเราลองได้ยัง
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากพี่คือจริงๆทุกคนแบบตื่นเต้นคือปากสั่นคือมือสั่นหมดเลย
ใช่ฝาก
ผมเสียงหลงเลยเมื่อกี้
เสียงของเลย
ทำไมอ่ะทำไมมันเป็นซิงเกิลที่สองแล้วความตื่นเต้นมันยังแบบ
โอ้โหเพราะจริง
คือ ผมรู้สึกว่ามันด้วยความที่แบบว่าเราอ่ะไม่ได้เจอกับ DEXX บ่อยอะไรอย่างนี้ด้วยครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอเราได้ทำซิงเกิลสองเนี้ยเราก็จินตนาการอยู่ในหัวว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบกันเพราะว่ามันก็เป็น type ที่เราชอบด้วย
อืม
มันมีความคิดเห็นแบบหลายๆอย่างว่าแบบเอ้ยเขาจะร้องตามกันได้ไหมเขาจะชอบไหมอะไรหลายอย่างแต่ว่าพอมาวันนี้คือคนเยอะมากๆจนเรารู้สึกแบบเอ้ยมันเยอะกว่าที่เราคิดไว้
ใช่
มากๆเลยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มา
ขอบคุณที่มานะครับ
ขอบคุณ DEXX ครับ
มีแบบว่าแต่ละคนชอบท่อนไหนของเพลงนี้กันบ้างเป็น
อ๋อผมชอบ
เริ่มจาก
พิเศษอะไรเงี้ย
อะไรนะครับ Love You
อะไรนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเอาดี
Love you
สีชอบเพลง
มีด้วยเหรอ
สีชอบ สีชอบท่อนพีเตอร์ ไม่เป็นไรนะคนดี
ๆไม่เป็นไรพอ
อ๋อ
เอาดีๆอ่ะได้ละ ได้ละได้ละ
อ่ะแล้วคนเดียวเหรอคะ
เธอชอบท่อน pre-hook ครับผม อ๋อ
เหมือนเมื่อกี้พี่ป๋อเขามองหน้าตีเขาจะส่งซิกว่าเขาจะพูดอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ใครเพื่อคะ
อ่ะตีเอ้ยป๋อจะพูดอะไร
อ่า
เป็นอย่าง
มาก็จะตอบเฉยๆจะตอบเฉยๆว่า
พูดอะไรก็ได้แต่
ชอบพีฮุกเหมือนกัน
พูดดังนิดนึงนะลูก
ใช่ครับชอบพีฮุกเหมือนกันครับ แล้วก็ชอบแรปหูด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยมันแรปยังไงนะ
เฮ้ย
อะไรนะ
ขอ นิดนึงได้ไหม
เออ Let me say something to you
เฮ้ย
อะไรวะ Let me say something to you มีบางสิ่งจะบอกที่อยากให้เธอได้รู้ว่าใจฉันมันกระวนกระวายมันสั่น every time I see your eyes
อ่า
อ่าอะไรอย่างนั้น
อ่ะ
ชอบ
ใช
ใช่ครับผม
่
ซึ่งอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นลายเซ็นของพี่เดอะทอยเลยนะ
อ่าใช่เป็นลายเซ็นเลย
ใช่
คือต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ติดหูผมมากๆมากๆเลยเพราะว่า ตอนนอนผมก็ยังข้างเธอข้างเธออยู่เลย คือแบบทุกวันจริงๆ คือทำให้ผมนอนไม่หลับ ด้วย
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ ความหลอน
มันหลอนเพราะ
ตื่นเต้น
ไม่เราซ้อมกับเพลงนี้หลายๆชั่วโมง
ไม่ด้วย
อ่าใช่
ด้วยแล้วก็มันซ้อมเสร็จก็กลับห้องทวนท่าอีกเพราะอย่างเช่นคืนเช้าวันนี้เราก็ต้องแบบ
อ่า
มามีไลฟ์
อ่า ไลฟ์สด
ไม่ใช่
ถ่ายทอดสด
ไลฟ์ ถ่ายทอดสด
แล้วสด
โชว์ด้วยก็เลยแบบว่าตื่นเต้นมากๆกลัวจะผิดบล็อกผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับผมก็สำหรับผมก็ไม่แล้วคุณชอบท่อนไหนอะ
ใช่ อ๋อก็มีฮุกไง ผมชอบพี่ฮุกครับเพราะว่ามันเป็นพีที่แบบว่าอยู่ในหัวตลอดเวลา
ไม่
อันนั้นไม่ใช่ฮุกอันนั้นฮุกใช่ไหม ใช่ครับฮุกครับ
แย่มาก ครับผมส่วนผมชอบท่อนที่เราแบบ เต้นเบรกแดนกัน
อ่า
ใช่แบบว่า
เดี๋ยวลองให้ฟังหน่อยว่าเบรกแดน
มันจะมี beat ที่เราพูดกันแบบตึงตึงตึงโป๊ะตะ
เออเต้น
ตึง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 โป๊ะ
ละตึงตึงตึงโป๊ะตะละโป๊ะตึงใช่จริงๆครับไอตอนซ้อมอะเราซ้อมกันอย่างเงี้ยตึงตึง
อะไรครับ
อ๋อ
ตึงจึ๊กอะไรเงี้ยใช่
มีตะโลโลโต๊ะ
อันนี้
อ๋อ
เพลงเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
นี่คือเนื้อเพลงจริงๆแล้วเป็นเนื้อเพลง
มันเป็นแบบว่า rhythm ที่อยู่ในหัวเราตอนเราเต้นไงเออเป็น beat ใช่นั่นแหละครับชอบ
เอ่อตรึงตึง
เมื่อเช้าเจอพี่แบมด้วยสอนพี่แบมเต้นอย่าง
อ๋อ
โอ้
โอ้ย
อยาก
เพราะว่ามีคนฟินสุด
เวล
เมื่อวานเมื่อเช้า
อ๋อผมเหรอ
ไม่รู้
ไม่ก็คือแบบว่าผมอะไปเจอกับพี่ดำๆมาวันที่เขามาเปิดปาร์ตี้คือ
หรือว่า
Hometown ผมใช่ครับผมแล้วคือเหมือนตอนนั้นผมมาไปแต่ผมอะไม่ได้ถ่ายรูปเพราะว่าเหลืออีกคิวเดียวปุ๊บผมก็จะได้ถ่ายแล้วกับเติ้ลเฟิร์สวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าแบบพอถึงคิวปุ๊บอะเหมือนเขาต้องรีบวิ่งไปเตรียมตัวก่อนแล้วจู่ๆก็ได้มาเจอกันอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วแบบพี่แบมก็ถามว่าแบบเอ้ยแบบได้ไปงานไหมอะไรประมาณนี้แล้วเราบอกว่าไปครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบได้เจอกันได้รู้จักกันครับ
แล้วสอนท่าพี่เขายัง
ไม่ได้สอน
ไม่ทัน
ไม่
ครับ
เวล
ไม่ทันครับ
เวลามันกระชั้นชิดอ่ะ
เราอะเจอใช่เจอกันเร็วมากๆครับผมแต่ก็รู้สึกว่าชีวิตติ่ง การเจ็บของผมก็คอมแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวต้อง complete อีกครับ
เออ
ว่า
ทำไมอ่ะ
เอาก็เผื่ออนาคตไง
แต่เรามี challenge ใช่ไหมที่ใครสามารถไปเต้นเพลงเราได้ใช่ไหม
อ๋อ
เออ
ก็
จะมีสอนไหม
จะมีสอนไหมแล้วแต่ดวงของเราดีกว่าครับ ใช่ว่าแบบ
แต่ว่ามี challenge ในแอปนะครับ ที่เราถ่ายไปแล้วครับเราสามารถไปเล่น challenge กันได้เลยนะ
ใช
อ่าใช่ครับผมทุกคนสามารถเล่นผ่านแฮชแท็ก
่
อกหักเป็นเพื่อนเธอ
อกหักเป็นอกหักเป็นเพื่อนเธอบีใช่ครับผมแล้วก็ underscore b ซอยู่ได้ครับผมใช่ครับผมซึ่งตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มเล่นกันแล้วบางคนก็คือแกะท่าตั้งแต่ตอนที่แบบเริ่มใช่ครับผม
yes MV ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
เก่งมากเลยครับ
แล้วแกเปย์มากเลยนะชมขอชม
เขาบอกว่า ขอสัก
นิดนึงตรงนี้ได้ไหม
ได้ไหม
อ่ะแล้วขอเลยนะครับ
ขอ
เต้นเหรอ
เต้นค่ะ
อ๋อเต้น
เออสักแบบ
อ่า
แค่มือก็ได้
ปิดตาปิดตา
อ่าโอเค
อ่า
อ่าห้าสี่สามสองแค่หลับตาลง
เผื่อใครสนใจอยากจะ
จะเบา ให้เธอรู้ฉันอยู่ตรงนี้ให้ฉันได้ยืนอยู่ตรงข้างเธอข้างเธอ เวลาเธอเหงาข้างเธอข้างเธอ ให้เธอช้าฉันครบเป็นเพื่อนเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันคนนี้ได้ดูแลหัวใจ ได้ต่อนะ แป๊บนึงนะครับ
อะไร เจ็บนะ
นี่เราดื้อ
โอ้คือพี่ถือไม้ขึ้นมาร้องเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ มันจะเย็นมาตรงนี้
ช่วยกันทำ
นั่นนะครับผมจริงๆอ่ะเรามีเป็น challenge ด้วยครับผมอันนี้
ทะเล
ค่ะ
ของฝากด้วย
เออ
ตื่นเต้นเนาะ
เมื่อกี้ในหัวมาเรามีชานมอะไรเงี้ยชาไข่มุก
ไม่ใช่ชาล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 า ครับผมประมาณนั้น
ก็ไปฟังเพลงกันได้นะคะ
ได้ครับผม
ไปทำ challenge กันได้
ใช
ครับผม่ถ้าวันนี้พวกผมพูดไม่รู้เรื่องพวกผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า
มัน
ช่วงนี้เราแบบค่อนข้างที่จะอัดมากๆใช่
บ้องอองอองอะ
เดี๋ยวจะมีงานที่จะไปครบ6 คนไหมคะ เราลองแบบ
จริง
บาง
spoil มานิด
ๆมีครับ
จะมีครับจะมี
นึงว่าเราจะ
บางแสนนะ
มีครับผมใช่
เดี๋ยววันนั้นก็คือเดี๋ยวจะเต็มที่กว่านี้
โหวันนั้นผมบอกได้เลยครับ
เออ
เต็มที่มากๆ full out เลย
เออ
ตอนซ้อมก็ full out แล้ว ตอนโชว์นี่คือต้องมากกว่า full out นะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะพี่ยิมอ่ะ
full จริงๆตอนนี้ full จริงๆครับผม
โอเค
อ่า
ฝากเพลงนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยครับชื่อเพลงว่า
แค่
อกหักเป็นเพื่อนเธอ
เป็นเพื่อนเธอดีไซน์อยู่
เออใช้วับ
ก็ตอนนี้นะผมทาง MV นะครับผมก็ on แล้วที่ช่อง YouTube ของ DMD Music นะครับแล้วก็ตอนนี้สามารถรับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มกำลัง ทยอยลงอยู่นะครับ
พี่เป็นไรอะ
ใช่ครับผม มันคิดอยู่ในหัวเยอะมากครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเพลงก็น่าจะมีหลายๆในแพลตฟอร์มแล้วนะครับผมแล้วก็เรามี challenge ด้วยนะครับผมทุกคนก็สามารถใส่แฮชแท็กก็คืออกหักเป็นเพื่อนเธอ _beside you ได้นะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะไปส่องกันใช่
ใช่ ใช่
ต่อให้ทุกคนจะใช้ acc หลุมหรือ acc จริงเราไปดูหมดจริงๆ
อ่า
อย่าบอกนะ
ถึงเราถึงพี่เขาจะเต้นไว้ในดราฟเราก็สามารถเห็นได้
acc จริง acc
เฮ้ยอันนี้อาจจะเกิน
ว่า เอาไม่เห็นเหรอ
ฮะ
เออ
ก็ได้นะครับผมซึ่งเราก็มีถ่ายเต้นเต็มๆของแต่ละคนลงไปในช่อง TikTok ของ DMD Music เรียบร้อยแล้วของ DEXX นั่นเองใช่ครับผมก็
ใช่ครับคอนเด็กครับ
มีอีกหนึ่งอย่างที่จริงถ้ายอดวิวหรือว่ายอดอะไรต่างๆแบบครบเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์แบบเวอร์ชันพิเศษครับผม
อ่า
อาจจะมาแบบว่าลำเนาะ ลำ
อาจจะเป็นอาจจะยัง
เราเป็น T-Pop ปะ
ยาว เอาเหรอ
เราเป็นสาย dance
อาจจะเป็นอู๋คนเดียว
เนี่ยครับ เอา
เดี๋ยวจะให้อู๋เต้นคนเดียวรำคนเดียวเลย
อ่ะ ไม่ได้ทุกคน
นี่
ก็ดีนะครับ
พี่ยิมบอกว่าอยากเต้น
ไม่ใช่คือเดี๋ยวไปเต้นใน Survivor ครับ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนของท้ายเดือนเป็นเดือนของ Survivor ครับเรามีงานกาล่าด้วยนะครับ
เออ
tie-in แบบเนียนๆ
เนียนๆครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอยมาเกือบ2 ปีครับแล้วก็มีการถ่ายเพิ่มถ่ายเพิ่มไปเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ น่าจะออกออนทีเดียวหมดพวกผมก็น่าจะดูกันพร้อมกันทีเดียวเหมือนกันนะเพราะว่า EP มัน มีประมาณเกือบ7
น้องยิมเบาๆหน่อย เดี๋ยวน้องยิมเข้าห้องน้ำ
พี่พูดไม่ได้เหรออันเนี้ย
เอาเหรอ
เดี๋ยวรอดูอะไรนะดูเมื่อไหร่นะ
ไม่
เอาเหรอไม่รู้ว่า
พี่
มันยาวไปเมื่อกี้
เราบอกเลยดีกว่า
เอาเป็นว่าติดตามกันนะครับผมกับ
มันเยอะมากเลย
Zomvivor นะครับผมเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราเจอกันแน่นอนบอกเลยว่าซอมบี้ไม่เหมือนใคร
ใช่
ดูเผ็ดเข็ดมัน
โอเค
ห้องดำ
รอ
เจอแน่วันนี้
ดู โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ